สวัสดีค่ะ <laughs> สบายดีกันไหมคะเพื่อน ก็นะคะมายาก็หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆนะคะ ก็เลย จะนะคะออกมาทำกิจกรรมนอกบ้าน หิมะก็ละลายนะคะ ไปเยอะมากๆนะคะเพื่อน เพราะว่า อากาศเริ่มจะอบอุ่นแล้วนะคะเพื่อน ก็เลยสามารถที่จะ ออกมาทำนู่นทำนี่ได้นะคะเพื่อน ก็มายาใส่หน้ากากนี่เพราะว่าไม่ใช่กลัวโควิดนะ แต่เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงหน้าสปริงใช่ไหมคะ มายาเป็นภูมิแพ้ก็เลยต้องใส่นะคะเพื่อน ใส่เพราะว่า อ่าฤดูใบไม้ผลิเนี่ย จะเกิดอาการแพ้นะคะเพื่อน ใบไม้ผลิใบไม้ร่วงพวกนี้นะคะ ก็จะมีอาการภูมิแพ้ก็เลยต้องใส่ป้องกันเอาไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำความสะอาดหญ้านะคะ หญ้าแห้ง ก็คือเราต้องต้องเอาหญ้าที่มันแห้งๆอะค่ะ โกยโกยออกเนาะ เพื่อที่จะให้หญ้าใหม่เนี่ยมันขึ้น แล้วมันก็จะทำให้แบบว่ามันมีฝุ่นละอองจากหญ้านะคะเพื่อน แล้วก็ทำให้เราไม่สบาย มายาก็เลยต้องใส่หน้ากากเอาไว้ ก็นะคะ เดี๋ยวมายาจะพาเพื่อนๆออกไปดูหลังบ้านนะคะ ว่าตอนนี้หิมะละลายหมดแล้วเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ก็นะคะ ตอนนี้ หิมะก็ยังมีบางส่วนนะคะเพื่อน <laughs> ก็ยังมีบางจุดเนาะที่มันยังละลายไม่หมดรอบๆบ้าน แต่ตรงไหนที่ว่ามันโดนแดดจัดๆ มันก็ไม่มีแล้ว เพราะว่า อาทิตย์เนี้ย อากาศเนี่ยค่อนข้างจะดีเลย อากาศแบบว่า มีแดดเนาะ หิมะก็เลย ละลายไว อันนี้มายาก็นะทำความสะอาดไปเมื่อวานนี้ ก็เอาพวก ต้นไม้นะคะ ที่มันตายๆออก แล้วที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยค่ะ เขียวๆนี่คือ อันนี้จะเป็นทิวลิปนะคะ ทิวลิปก็เพิ่งจะ งอกขึ้นมาค่ะเพื่อน ตรงเนี้ยคือไม่ได้ดูแลมาสองปีนะเพื่อน เพราะว่ามายากลับไปเมืองไทยสองปีเนาะ ก็เลยไม่ได้ดูแลเลย ก็ก็มีต้นไม้บางอย่างที่มันมันตายแล้วก็ สภาพก็ไม่ค่อยที่จะสวยงามเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ต้องดูนะคะว่ามันจะมีต้นอะไรรอดบ้างนะคะ ตอนนี้ เราก็ทำความสะอาดเอาไว้นะคะเพื่อน แล้วก็เริ่มทำการ สุมนะคะ สุมไฟเอาไม้เอาอะไรนะคะ ออกมา ออกมาเผานะคะ พวกพวกขยะบางอย่างนะคะ คือว่าเป็นเศษไม้อะค่ะเพื่อน เอามาเผา ก็นะคะ ส่วนรถบ้านด้านหลังมายาเนี่ยก็ เราก็จะต้อง เอาออกนะคะเพื่อน เอาออก ก็คือเราเอารถบ้านมาจอดไว้ ก็คือปกติจะไม่ได้เอามาจอดไว้นะ แต่ว่า อ่า เราจอดไว้เพื่อที่ว่า อ่า จะดูว่าหิมะมันจะ เปลี่ยนทิศทางลมไหม ก็ปรากฏว่ามันก็ช่วยได้เยอะนะคะเพื่อน อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องย้ายออกไปจอดที่อื่นนะคะเพื่อน ก็ เราได้ทำการนะคะ <laughs> เอาไม้มากั้นดักกระแสลมเอาไว้ ไม่ให้ลมมันเข้า ตรงนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย <laughs> กั้นเอาไว้ไม่ให้ลมมันเข้าคือตัด ตัดทิศทางลมค่ะเพื่อนเพราะว่าหิมะมันเยอะเกินค่ะ มันเยอะ นี่ก็ยังมีหิมะอยู่นะคะ ยังมองแล้วก็ยังมองเห็นอยู่ ฝั่งนู้นก็ยังมีนะคะ ยังมีหิมะอยู่บ้าง ต้นราสเบอร์รี่นะคะ นี่ ก็นะคะ รกมากเลย ไม่ได้ตัดแต่งเลยตอนนี้ สองปีค่ะปล่อย อันนี้ถังปุ๋ย คงไม่มีปุ๋ยแล้วแหละ เพราะว่าเห็นสามีมายาแกบอกแกเอาไปใช้หมดแล้ว มีป่ะไม่รู้เดี๋ยวดูดิ อ๋อถังปุ๋ยก็ยังมีปุ๋ยนะคะ <laughs> นึกว่านึกว่าหมดแล้ว สภาพโรงเรือนนะเพื่อน สองปี ไม่ได้ปลูกผัก ดู เหมือนแบบโรงเรือนร้างอะค่ะเพื่อนดูสภาพ โอ้ย ก็คือเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะคะเพื่อน ทำความสะอาดแต่ว่าปีนี้มายาคงไม่ได้ปลูกผักอะไรนะคะในโรงเรือนนี้แต่จะทำความสะอาดเอาไว้ ทำความสะอาดเอาไว้ดูหลังคาเพื่อน <laughs> หลังคานะมันมีทั้งขี้นก ทั้งอะไรนะคะ <laughs> เป็นรูก็มี ลูกเห็บตกใส่แล้วเราไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนเนาะ นี่ดูอันนี้ รกมากเพื่อน สุดยอดเลย รกสุดๆ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ โรงเรือนอีกอันนึงนะเพื่อนไม่ค่ะ รกมากๆสองปี อุ้ย ไม่รู้จะทำความสะอาดไหวไหมคะเพื่อน ก็นะคะเดี๋ยวมายา จะเริ่มทำความ สะอาดนะคะทำความสะอาดแปลงก็คือเดี๋ยวจะทำความสะอาด แปลงข้างนอกก่อนนะคะ แล้วก็โรงเรือนหลังเล็ก แล้วก็ค่อยไปโรงเรือนหลังใหญ่นั่นเพื่อน มันค่อนข้างที่จะรกก็คิดว่าวันนี้คงไม่เสร็จนะเพื่อน คงต้องทำ ต้องทำแบบหลายวันนะคะ เพราะมันรกมากๆเลย ตอนนี้ก็นะคะ ทำความสะอาดไปแบบว่า เอาหญ้ารกๆออกแล้วนะเพื่อน ก็คาดคาดเอาออก ส่วนไอ้ดอกไม้เหลืองๆเนี่ยนะคะยัง ยังไม่ได้เอาออกนะ เดี๋ยวค่อยเอาออก เพราะมายาก็คือ ไม่ค่อยถูกไอ้ดอกไม้เหลืองๆนี่เท่าไหร่ เพราะแพ้มันนะคะ แพ้ไอ้ดอกไม้เหลืองๆเนี่ย โกยนะคะ พรวนดินไปได้แค่แปลงตรงกลางนะคะ เหลืออีกสองแปลงนะคะ สองตรงเนี้ย เพราะไอ้ตรงกลางมันไม่ค่อยมีดอกไม้เหลืองๆนะ ตรงนี้ยังมีอยู่ ก็เลยยังไม่ค่อยอยากจะไปแตะต้องมัน <laughs> เพราะมายาไม่ได้กินยาภูมิแพ้ป้องกันไว้เนาะ นี่ค่ะ ก็คือทำได้ แปลงตรงกลางนะคะเพื่อน แล้วก็โกยหญ้าอะไรออกเนี่ยมันก็ยังดูดีขึ้นมาบ้าง แล้วก็นะคะ รีบกลับเข้าไปอาบน้ำสระผมนะเพื่อน ภูมิแพ้ก็คือ ทั้งจามทั้งไอขี้มูกไหลนะคะ มายาเข้าไป เข้าไปกินยา ตอนนี้ก็คือค่อยยังชั่วแล้ว ก็เลยออกมา ถ่ายผลงานให้เพื่อนๆดูนะว่าเรา ได้โกยหญ้าไปแล้ว ส่วนอันนี้ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ยังรกเหมือนเดิม ก็ยัง ไม่รู้นะคะว่าจะทำเสร็จตอนไหนอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวทำแปลงข้างนอกเสร็จแล้วจะเข้าตรงนี้ต่อค่ะเพื่อน เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะ เอา ต้นไม้ย้ายลงกระถางนะเพื่อน อันนี้เป็นใบโหระพานะคะ ปีนี้ก็จะ ปลูกแค่ <laughs> ใบโหระพา แล้วก็นะคะใบอ่า ใบกะเพราอิตาเลียนนะคะ หอมมากเลย ก็คือกะเพราไทยไม่มีนะเพื่อน ก็เลยต้องปลูกอันนี้กินแก้ขัดไปก่อนนะคะเพื่อน ปีนี้ก็ปลูกแค่นี้ค่ะเพื่อน ไม่เยอะ เพราะว่า อ่า จะกลับเมืองไทยนะ ก็เลยจะปลูกแค่กิน อันนี้ผสมดินเอาไว้แล้วนะคะเพื่อน ผสมดินเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ที่แรกว่าจะย้าย ต้นไม้เลยก็ย้ายไม่ไหวเพื่อน ภูมิแพ้กำเริบขึ้นมาทันที ได้งานอีกอย่างนะคะก็คือ ทาสี รั้วนะคะ รอบอ่างสปา ก็ถือว่าโอเคนะ วันนี้ก็ได้งานอยู่ <laughs> ทาสี เดี๋ยวก็ ล้าง เดี๋ยวล้างอ่างสปานะเพื่อน ล้างไว้แต่ไม่ได้ใช้หรอก <laughs> ปีนี้คงไม่มีเวลาใช้ ก็นะคะเพื่อน มายาก็อาบน้ำนะ เข้าไปเมื่อกี้ออกไปถ่าย ออกไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะว่าทำเสร็จไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ <laughs> ผมยังไม่แห้งเลย <laughs> สระผมเนาะ ก็คือ อ่า ต้านภูมิแพ้ไม่ไหวเพื่อน ก็คือต้องต้องหยุดนะ แต่วันนี้ก็คือได้ได้งานหลายอย่างอยู่นะ ได้งานหลายอย่างอยู่ ก็ได้ทำความสะอาดตรงนู้นตรงนี้ ได้ทาสีทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะเพื่อน ก็คือได้ได้งานหลายอย่างอยู่ ก็ ยาที่มายาใช้กินนั่นก็คือ ตัวนี้มันเป็นยาสำหรับภูมิแพ้ มันไม่ใช่เหมือนยาภูมิแพ้อากาศทั่วๆไปนะคะ เพราะว่ายาตัวนั้นมันมันจะไม่เหมือนกับยาตัวนี้ เพราะยาตัวนี้มันเป็นยาสำหรับที่ว่าต้านสารฮิสตามินนะคะเพื่อน มันไม่ใช่ยาภูมิแพ้อากาศอย่างที่หลายๆคนอาจจะกินเป็นยาภูมิแพ้อากาศนั่นนั่น แต่ตัวนี้จะเป็นแบบว่า อ่าสำหรับคนที่แพ้นะคะเพื่อน แพ้ก็คือมันจะออกผล มันจะออกฤทธิ์แบบทันที อาการที่ว่าเราอ่ามีอาการคัน มีอาการน้ำมูกไหลหรืออะไรเงี้ยนะ มันก็จะค่อยๆทุเลาลงนะโน่นนี่นั่น ก็มายาก็กินไปสองเม็ดนะคะ เป็นยาตัวนี้ <laughs> กินไปสองเม็ด เม็ดมันก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะ เคยเอาไปให้แม่มายากินนะ แต่ว่าแกเป็นแกเป็นภูมิแพ้อากาศ แกไม่ได้เป็นแบบว่า ไม่ได้เป็นคนไม่ได้แบบแพ้เหมือนมายาไง เพราะมายาแพ้แพ้สารอะพวกไอ้พวกแพ้ พวกละอองเกสรดอกไม้ พวกแพ้แมลง แพ้ อะไรพวกเนี้ย มันมันกินตัวนี้แล้วมันก็มันจะได้ผลเนาะนี่ตัวนี้จะเป็นเม็ดแบบเป็นเม็ดสีชมพูเม็ดเม็ดก็ใหญ่อยู่นะเม็ดเม็ดใหญ่อยู่ กินสองเม็ด ก็จะต้องมีติดไว้ตลอดนะเพื่อน